สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ เอ่อ ก็สวัสดีเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับก็เพิ่งได้รถมาใหม่นะครับ ถามว่าได้รถมาใหม่แล้วนะครับทำอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับมาถอด fairing นะครับดูเลยนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าอุปกรณ์ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยนะครับก็วันนี้นะครับก็เดี๋ยวใช้เวลาไม่นานนะครับในการตรวจเช็คตรวจสอบนะครับเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะให้แน่ใจว่ารถมีสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นอกจากตัวภายนอกที่เราเห็นกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับนะก็เข้าไปใกล้แล้วกันเนี่ยนะครับให้ดูแล้วกันนะครับในส่วนแม็กนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับปลายท่อนะครับสมบูรณ์นะครับก็สภาพนะครับตามการใช้งานแล้วกันนะครับ ส่วนแม็กนี่ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เก็บสีมาเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถัดกันมานะครับในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าเครื่องเป็นยังไงบ้าง เท่าที่ดูแล้วนะครับ ก็ถือว่า อืมเครื่องไม่ปอกนะครับ เป็นเครื่องไม่ปอก เครื่องเดิมๆนะครับ สภาพข้างในก็ค่อนข้าง เท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่านะ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับนะครับเนี่ยนะครับลูกสูบนะครับ ฝาสูบนะครับ อาร์ ซี valve นะครับนะฮะอื่นๆหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำก็ มีการใส่ตะแกรงนะครับ เพื่อกันรังผึ้งนะครับ ไม่ให้ได้รับความเสียหายนะครับเนี่ยนะครับนี่อ่ะตรงไหนอีกนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องดูจากตรงนี้นะครับ น้ำมันเครื่องก็ยังเต็มอยู่นะครับ สภาพโดยรวมแล้วนะครับ มีรั่วไหมเอ่อไม่มีรั่วนะครับ แห้งสนิทเลยนะครับ ประเก็นนะครับต่างๆนะครับ รวมถึงตัวที่เป็นเอ่ออะไรนะประเก็นคอท่อก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ต้องบอกเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวท่อเองก็เนี่ยครับอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็เอ่อก็ถือว่าเป็นท่อเดิมแล้วกันนะครับ ท่อเดิมๆนะครับเนี่ยนะครับ มาส่วนมาด้านหน้านะครับดิสเบรกดิสเบรกก็ใช้ได้ครับ ก็สภาพเดิมๆเหมือนกันนะครับดิสเบรกนะครับ สภาพเดิมๆนะฮะนี่สองลูกสูบนะครับ ลูกสูบโช้คนะครับนี่ตรวจสอบไปเลยนะครับโช้คซีลโช้คเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมโอเคไม่มีรั่วนะครับโช้คไม่มีรั่วนะครับนี่นะครับโช้คไม่มีรั่วนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ที่ถอดออกดูเนี่ยก็ก็เพื่อที่จะ หาจุดบกพร่องนะครับ หรือว่าจะต้องเอาไปทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ในส่วนของพวก อุปกรณ์ที่มันติดมานะครับ ก็ สีมันก็จะซีดตามสภาพนะครับ นะครับมาดูที่ ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่า ดูก่อนนะครับอ่ะ อันนี้ก็ สอง Autolube นะครับ Autolube นะครับ ก็สภาพก็ยังดีๆอยู่ โครงก็เป็นอ่ะต้องบอกว่าตัวโครงโครงเดิมนะครับ โครงเดิมไม่มีการทำสี นะครับ แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้จะเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ นี่นะเป็นโช้คไม่ใช่รุ่นรุ่นเดิมของเขานะครับ เป็นโช้คตัวใหม่นะครับ ส่วนด้านในฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ที่ใส่เครื่องมือคู่มือนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ หน้าปัดนะครับเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกัน นะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ มาดูฝั่งโปรอาร์มบ้างนะครับ ก็เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ต้องบอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ โซ่นะครับ สเตอร์นะครับ เต็มนะครับ โซ่ตึง สเตอร์เต็ม นะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะครับ ดูได้เลยนะครับ อันนี้คือฝาสูบนะครับ ฝาสูบเดิมๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ ดูแล้วก็ไม่มีรั่วไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยเครื่องง่ายๆเลยนะครับ เครื่องสองจังหวะง่ายๆเลย ลูกสูบลูกเดียวนะครับ แฟริ่งเดิมนะครับ เออโทษทีครับ เฟรมเดิมนะครับ โครงเดิมนะครับ อ่า อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ แฮนด์นะครับ คลัสนะครับ ให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นะครับ ให้ดูเลยนะครับ สำหรับที่ เอ่อ ต้องบอกว่ายังไม่ได้เอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวจะต้อง เอามาทำ เปลี่ยนอะไรนะครับ ที่มันเสื่อมสภาพนะครับ ที่สีมันซีด หรือว่า มันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ ก็คงต้องหาซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ อะไรหาไม่ยากนะครับ นี่นะครับ สเตอร์นะครับ ดิสเบรก นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ปรับ ที่ตั้งโซ่นะครับ ที่ตั้งโซ่ ก็ยังพอมีนะครับที่ตั้งโซ่นะครับ ดิสเบรก นะครับยางยังมีขนอยู่เลย เนี่ยนะครับยางยังมีขนอยู่เลยนะ ขนยางนะครับ จุดอื่นๆนะครับโดยรวมก็ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แล้วกันนะครับ นะสำหรับเจ้า NSR คันนี้นะครับก็ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับก็ หลังจากที่เอ่อ เอาไปต้องเอาบอกว่าเอาไปปั้นแล้วกันนะครับเอาไปปั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าทำออกมาเสร็จแล้วนะครับสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ถอด เดี๋ยวต้องเอามาขัดนะครับต้องเอามาขัดเอามาแปลงนะครับให้มันข้างในมันสวยก่อนนะครับก็สวยจากภายในแล้วกันนะครับ เนี่ยนะครับก็ต้องเอามาขัดทำความสะอาดนะครับล้างนู่นล้างนี่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าเครื่อง เอ่อ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับ เครื่องสมบูรณ์อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็น ในเรื่องของภายนอกมากกว่านะครับที่จะต้อง เอ่อใส่นู่นใส่นี่นะครับเปลี่ยนอะไรที่มันเสื่อมสภาพนะครับ นะก็วันนี้นะครับพาก็พามาดูเนี่ยนะครับ NSR ที่ได้มาใหม่นะครับก็ผ่านะครับแฟริ่งให้ดูเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับในการขับขี่ นะครับก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปเดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะครับก็เจอกันนะครับหลังจากที่ไปทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยวเราคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ